ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ วันที่ 5 เดือนที่ 2 ในหัวข้อเรื่อง พลับพลาแห่งการสรรเสริญ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สดุดีบทที่ 27 ข้อที่ 6 และบัดนี้ศีรษะของข้าพเจ้าจะเชิดขึ้น เหนือบรรดาศัตรูของข้าพเจ้าที่อยู่รอบข้าง และข้าพเจ้าจะถวายเครื่องสัตวบูชาในพลับพลาของพระองค์ ด้วยการโห่ร้องยินดี ข้าพเจ้าจะร้องเพลงและเล่นดนตรีสดุดีพระยาเวห์ พี่น้องคะ ในสมัยของดาวิดมีพลับพลาอยู่สองหลัง หลังหนึ่งอยู่ในกิเบโอน อีกหลังหนึ่งอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม 1 พงศาวดารบทที่ 16 พูดถึงทั้งคู่ พลับพลาในกิเบโอน ซึ่งเป็นพลับพลาของโมเสส เป็นสถานที่ถวายเครื่องบูชา ดาวิดทรงให้ปุโรหิตศาโดกกับพี่น้องของเขา ผู้เป็นปุโรหิตอยู่หน้าพลับพลาแห่งพระยาเวห์ ซึ่งอยู่ในปูชนียสถานสูง เมืองกิเบโอน เพื่อขึ้นไปถวายเครื่องเผาบูชาทั้งตัวแด่พระยาเวห์ ที่แท่นเครื่องเผาบูชาทั้งตัว ในเวลาเช้าเวลาเย็นเสมอ ตามซึ่งได้บันทึกไว้ทั้งสิ้นในธรรมบัญญัติของพระยาเวห์ ซึ่งพระองค์ทรงบัญชาอิสราเอล 1 พงศาวดารบทที่ 16 ข้อที่ 39 ถึง 40 ฉบับ NIV พลับพลาในกรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งเป็นพลับพลาของดาวิด มีนักร้องเลวี ซึ่งดาวิดแต่งตั้งให้ปรนนิบัติต่อหน้าหีบของพระเจ้า และพระองค์ ดาวิดทรงตั้งคนเลวีบางคนให้เป็นผู้ปรนนิบัติหน้าหีบของพระยาเวห์ ให้รำลึกพระคุณ ให้ขอบพระคุณ และสรรเสริญพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอล 1 พงศาวดารบทที่ 16 ข้อที่ 4 คนเลวีต้องปรนนิบัติหน้าหีบทั้งกลางวันและกลางคืน ร้องเพลงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า ขณะที่อยู่ในกิเบโอน พวกเขาถวายวัวผู้และแพะเป็นสัตวบูชา ส่วนในกรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาถวายเครื่องบูชาเพื่อสรรเสริญและขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างต่อเนื่อง ดาวิดกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระนามพระเจ้าด้วยบทเพลง ข้าพเจ้าจะยกย่องพระองค์ด้วยการขอบพระคุณ การนั้นจะเป็นที่พอพระทัยพระยาเวห์มากกว่าวัวผู้ หรือวัวหนุ่มทั้งเขาและกีบ สดุดีบทที่ 69 ข้อที่ 30 ถึง 31 หลายปีต่อมา ในพันธสัญญาใหม่ ขณะกำลังอภิปรายกับผู้นำของคริสตจักรบางคน เกี่ยวกับแผนการของพระเจ้าสำหรับคนต่างชาติ ยากอบอ้างคำเผยพระวจนะว่า ภายหลังเราจะกลับมา และเราจะสร้างพลับพลาของดาวิด ซึ่งพังลงแล้วขึ้นใหม่ ที่ย่อยยับนั้นเราจะก่อขึ้นอีก เราจะตั้งขึ้นใหม่ กิจการบทที่ 15 ข้อที่ 16 จงสังเกตว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ตรัสว่า เราจะสร้างพลับพลาของโมเสสขึ้นใหม่ แต่พระองค์ตรัสว่า พระองค์จะสร้างพลับพลาของดาวิดขึ้นใหม่ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีการสรรเสริญที่ไม่สิ้นสุด พี่น้องคะ สิ่งนี้บอกเราถึงสิ่งที่เราควรจะมีในคริสตจักรในวันนี้ นั่นคือการสรรเสริญที่ไม่สิ้นสุดในสถานนมัสการ สิ่งนี้จะนำเราไปสู่เวทีแห่งชีวิต และพันธกิจที่สูงขึ้น และเปี่ยมไปด้วยพระสิริที่มากขึ้น ในขณะที่เราสร้างพลับพลาที่มีชีวิต ซึ่งจะไม่มีวันถูกทำลาย ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์จะสาธุการพระนามของพระองค์ตลอดเวลา และการสรรเสริญพระองค์จะอยู่ในปากของข้าพระองค์เสมอ ด้วยการเป่าประกาศความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในแผ่นดินโลก และประกาศความอัศจรรย์ของพระองค์แก่คนทุกชั่วอายุ ขอบพระคุณสำหรับพระสิริของพระองค์ในชีวิตของข้าพระองค์ พระองค์ชอบธรรม บริสุทธิ์ ทรงพระคุณ มีเมตตา และบริสุทธิ์ อาณาจักรของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ และพระองค์ทรงปกครองประชาชาติด้วยความชอบธรรม ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า สาธุการแด่พระนามของพระองค์เป็นนิจ ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า จงสาธุการพระนามของพระเจ้าตลอดเวลา และให้การสรรเสริญพระองค์อยู่ในปากของคุณเสมอนะคะ ด้วยการเป่าประกาศความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในแผ่นดินโลก และประกาศความอัศจรรย์ของพระองค์แก่คนทุกชั่วอายุคนนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์